ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับประจำวันศุกร์ที่หกมกราคมนะครับสำหรับจีนเมื่อเช้านี้ไม่มานะต้องขออภัยนะครับ เมื่อเช้านี้ทะโดโททิมไปไหนไม่ทราบได้นะครับ เมื่อเช้าปิดห้าเก้าหกเก้าห้านะครับวันนี้ผมทันตัวเปิดบ่ายที่แปดสี่เจ็ดสี่หกนะครับ แปดสี่เจ็ดสี่หก บ่ายนี้จากตัวปิดเช้าตัวเปิดเช้าตัวเปิดบ่าย ชอบหกครับชอบหกนะครับวิ่งบนรุ่นล่างหก หน้ามีหน้ามานะครับแต่ ถ้าสังเกตดูดีช่วงบ่ายที่จับเด่นได้ เพราะว่าเช้า เพราะว่าเช้าใกล้เคียงไงแต่วันนี้เช้ามันไม่ใกล้เคียงเลยนะครับ ยังไงถ้าถูกใจเลขที่ผมจะวางตามครับถ้าไม่ชอบผ่านกันครับบ่ายนี้ วันนี้หก นะครับปีหกหกเด่นหกเกี่ยวไหม <laughs> ในสุดหกครับสามคู่ที่ผมชอบนะครับ สามเจ็ดสามหกครับ จับที่บวกนะครับ สี่เจ็ดสี่หกครับเป็นตัวเปิดเลย แล้วก็ สักครู่นะครับสักครู่ เมื่อเช้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก โอเคครับ ก็เป็นสามคู่ที่ชอบนะครับ มาศูนย์เข้าไปครับ ขอประทานโทษครับดูผิดร้อยวันห้า ขออภัยครับขออภัยพอดีจดไว้กับเมื่อวานนี้ <coughs> สามตัวครับห้าสามเจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสามหก ห้าสี่หก ห้าหนึ่งหกครับสำหรับจีนบ่ายได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอที่หังเสงบ่ายครับสวัสดีครับ